เนื่องจากตอนนี้ผมได้ย้ายไปทำงานในกรุงเทพ ผมจึงต้องหาอพาร์ตเมนต์อยู่ แต่ไม่ว่าจะหาสักเท่าไหร่ ไม่มีที่ไหนว่างเลย ตอนนี้เวลาสองทุ่ม ผมยืนอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง สภาพของมันก็ดูไม่เก่ามากนะ แต่ทำไมผมถึงรู้สึกแปลกกับสถานที่นี้เหลือเกิน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะฉันเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ค่ะ
คือว่ามีห้องว่างไหมครับ
สักครู่นะคะ
ครับ เอ่อ ทำไมคุณเจ้าของตึกถึงมาบริการเองเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกนะคะพอดีพนักงานแผนกต้อนรับเขาลานะคะ
อ๋อครับ
เออเหลือหนึ่งห้องพอดีเลยค่ะสนใจไหมคะ
เออได้ครับ ผมขอดูห้องก่อนได้ไหมครับเนี่ย
งั้นเชิญเลยค่ะ
ผมได้เจอกับเจ้าของตึกและได้พูดคุยกัน เธอบอกว่าเหลือหนึ่งห้องพอดี ผมดีใจมาก หลังจากทำสัญญาและเดินเข้าไปดูห้องเสร็จแล้ว แต่ในตลอดเวลาที่อยู่ในตึกแห่งนี้ ทำไมผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอดเลยนะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ มันคงเป็นอาการล้าจากการเดินทางมาอพาร์ตเมนต์นี้ทั้งวันแล้วนะ
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคงต้องเอาข้าวของเข้ามาอีกที ห้องก็โอเคเลยนะ แต่ความรู้สึกประหลาดนี่มันอะไรกันแน่นะ ช่วงเย็นในวันถัดมา ผมก็นำสัมภาระและข้าวของเพียงเล็กน้อย ที่ผมย้ายเข้ามาใหม่ในห้องในอพาร์ตเมนต์ใหม่ของผม เมื่อย้ายเสร็จ ผมก็ลงลงตัวนอนที่นอนนุ่มๆ ในขณะที่ผมกำลังผล็อยหลับไป ผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ใครนะ ฮะ เราไม่มีเพื่อนสักหน่อย คงเป็นเด็กมาแกล้งสินะ ไหนดูสิ ผมเดินไปที่ประตู มองไปข้างนอกผ่านช่องตาแมว แต่ผมไม่เห็นใครยืนอยู่หน้าห้องเลย ใครมันแกล้งกันวะเนี่ย ผมกลับไปดูที่ช่องตาแมวอีกครั้ง แต่มันก็ไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตูเลยแม้แต่คนเดียว มีเพียงพื้นที่ว่างเปล่าเท่านั้น เฮ้อ น่ารำคาญจัง โห นี่มันตีหนึ่งแล้วนะ ดีนะที่รีบอาบน้ำแล้ว ฮ่า จะได้นอนสบายๆสักที หลังจากอาบน้ำเสร็จ ผมก็กระโดดนอนใส่หูฟังและเล่นเกมอย่างสบายใจ เสียงเคาะประตูเหล่านั้นก็ไม่ดังอีกแล้ว ผมเล่นเกมจนถึงช่วงดึก หลังจากที่แพ้ติดกันสามครั้ง แพ้ซะจนผมเริ่มหัวอุ่นๆ ด่าเพื่อนร่วมทีมรัวๆ ในขณะที่ผมกำลังด่าเพื่อนร่วมทีมอยู่นั้น ไอเสียงเคาะประตูบ้าๆนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผมหัวเสียมาก นี่มันดังดึกแล้วนะ ใครจะมาเล่นงี่เง่าแบบนี้อีก ผมพุ่งเข้าไปที่ประตู และตะโกนออกด่าออกไป ดึกดื่นแบบนี้ทำไมยังเล่นอะไรโง่ๆเลิกไม่เลิกวะ อย่าปัญญาอ่อนแถวนี้นะ ตีหนึ่งแล้วนะ คนเขาจะหลับจะนอนมาเล่นอะไรบ้าๆฮะ เมื่อผมด่าเสร็จแล้ว ผมหันซ้ายขวาไปทางเดิน ผมกลับไม่เห็นใครเลยแม้แต่คนเดียว ผมเริ่มงง จากที่มันนอนมาถึงหน้าประตู ผมใช้เวลาเคลื่อนที่ไม่ถึงสามวิเลยด้วยซ้ำ ทำไมผมถึงไม่เห็นใครเลยล่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดี ผมสีดำสวย เธอชะโงกหัวออกมาถามแค่หัวกับคอ พร้อมทำหน้าสงสัย ต้องยอมรับตามตรงว่าความสวยและความน่ารักของเธอทำให้ผมเขินไม่น้อย
อ่า มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออไม่มีอะไรหรอกครับ แค่มีคนมาแกล้งเคาะประตูน่ะ <laughs>
อ๋อ <chuckles> อ่า งั้นสินะคะ ฉันก็โดนเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ อาจจะเป็นเด็กๆมาเล่นซน ฉันต้องไปนอนแล้ว ฝันดีนะคะ
น่ารักจังคะ สวยมากเลยด้วย เมื่อกลับเข้ามาแล้ว ผมก็ล้มตัวลงนอน พลางคิดไปว่าจะจีบเธอดีไหมนะ นอนคิดไปคิดมาจนสุดผมก็หลับไป ในขณะที่ผมหลับ ผมไม่รู้เลยว่าที่หน้าห้องของผมนั้นเกิดเสียงอะไรขึ้นอีกแล้ว มันดังแบบนี้ตลอดทั้งคืน โดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย อาจจะเพราะเพลียจากการเดินทางหรือว่าเพราะมันดึกเกินไปแล้วก็ได้ เช้าวันต่อมา ผมก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานปกติ ผมกลับมาอีกทีที่อพาร์ตเมนต์แล้วในตอนเย็น ผมก็เจอเจ้าของตึก ขอขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เมื่อคืนน่ะ มีใครมาเคาะประตูผมทั้งคืนเลยครับ
ทั้งคืนเลยเหรอคะ
ครับ คือมันทั้งคืนจริงๆ จนผมเผลอหลับไปเพราะเสียงนั่นเลย
แล้วไม่ได้ออกไปดูเหรอคะ
ผมพยายามออกไปแล้วครับ แต่ไม่มีใครเลยครับ ออกไปตั้งหลายครั้งจนผมเหนื่อยและหลับไปเลย
เอ๊ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคืนผมว่ามันจะแย่มากเลยนะครับ
ตั้งแต่สร้างตึกนี้มายังไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะคะ งั้นไปดูกล้องวงจรปิดกันไหมคะ
อ๋อได้ครับ มีกล้องด้วยดีจังเลยนะครับ
ค่ะ มีติดเอาไว้อยู่
เธอพาผมไปดูกล้องวงจรปิดด้วยกันที่ห้องสำนักงาน เธอเปิดวิดีโอที่ชั้นของผมบันทึกได้เมื่อคืน ปรากฏว่าไม่มีกล้องตัวไหนที่หันไปทางหน้าห้องผมเลย ที่ชั้นผมมีกล้องสองตัว ตัวที่หนึ่งหันไปทางลิฟต์ ตัวที่สองหันไปทางเดิน แต่มันเสียอยู่ระหว่างรอการซ่อมแซม
ขอโทษจริงๆนะคะ งั้นคืนนี้ฉันจะหันกล้องตัวที่หนึ่งไปทางเดินให้นะคะ
โอเคครับ อย่างน้อยผมก็รู้ว่าตอนที่ผมโดนก่อกวนไม่มีใครขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นผมเลย แสดงว่าคนที่มันแกล้งต้องอยู่ชั้นเดียวกันกับผมแน่นอน ในคืนที่สองนี้ก็มีเสียงเคาะประตูเหมือนเดิม หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ผมก็นอนหลับไปได้ ไม่ไหวละ ไปเข้าห้องน้ำหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ เที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย ช่วงประมาณเที่ยงคืน ผมตื่นมาเข้าห้องน้ำ เมื่อผมออกจากห้องนอนก็มีเสียงเคาะประตูอีกแล้ว โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย รำคาญแล้วนะ ด้วยความสงสัยว่าดึกขนาดไหน มันยังมีคนแกล้งอีกหรือไงวะ ผมจึงลองค่อยๆเปิดประตูออกไปดู ผมก็ไม่พบใครอีกเช่นเคย แต่ผมรู้สึกเหมือนมีใครอยู่แถวๆนี้จริงๆนะ ช่างมัน ผมปิดประตูกลับไปนอนบนที่นอนนุ่มๆของผม เอ่อ คือว่าผมขอดูกล้องวงจรปิดอีกได้ไหมครับ เมื่อคืนมันมีคนเคาะประตูไม่หยุดเลยครับ
เออได้เลยค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้นวันนี้เป็นวันหยุด ผมรีบไปหาเจ้าของตึกเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด คราวนี้ผมกับป้าถึงกับตกใจสุดขีด สิ่งที่กล้องวงจรปิดถ่ายเอาไว้ได้คือ
นี่นี่มันอะไรกันคะเนี่ยแบบไม่นะ
ประตูของห้องข้างๆ ผมเปิดออกมาจากห้องผู้หญิงหน้าตาดี ที่เปิดประตูโผล่แค่หัวออกมาวันก่อน มันมีคนออกมาจากห้องประตูอีกที่ห้องเปิดออกมา แต่ประเด็นคือร่างที่โผล่ออกมานั้น ไม่มีหัว แล้วร่างนั้นก็เดินมาหยุดที่หน้าห้องผม มันเริ่มเคาะประตูครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อผมเปิดประตูมามันก็ยืนอยู่หลังบานพับประตู และผมปิดประตูมันก็กลับมาเคาะอีกครั้ง เคาะบ้างหยุดบ้าง ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา
ฉฉันจะทำไงดีคะเนี่ย โอ้ยไม่นะน่ากลัว โอ้ยต้องแจ้งตำรวจ โอ้ย
ของตึกตกใจมาก จนทำอะไรไม่ถูก ผมนั่งสงบสติอารมณ์อยู่สักพัก หลังจากนั้น เจ้าของตึกก็โทรหาตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึง และได้ทำการเข้าไปเช็คในห้องของผู้หญิงคนนั้น ก็พบว่าเธอถูกฆาตกรรมโดยการตัดหัว คาดว่าผู้ร้ายคือแฟนของเธอ เพราะว่าเขามีประวัติทำร้ายร่างกายเธออยู่เป็นประจำ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังหาชิ้นส่วนหัวที่เธอถูกตัดออกไปไม่ได้
สันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้ได้เสียชีวิตมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วล่ะครับ
ตอนที่ผมรู้ว่าเธอตายมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน ผมถึงขั้นเป็นลมล้มพับอยู่ตรงนั้นเลย เพราะว่าผมเพิ่งจะคุยกับเธอเมื่อคืนก่อนเองนะ
ยังไงก็ผมขอเข้ามาสืบค้นคดีที่นี่ก่อนนะครับ ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ
ผมเอะใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วนึกได้ขึ้นว่า ในคืนนั้น เธอโผล่แค่หัวออกมาจริงๆ หรือว่าจะเป็นแฟนของเธอกันนะ ที่น้ำเสียงนั้นก็มีเสียงผู้หญิงนี่นะ ผมคงโดนดีเข้าให้แล้วล่ะ หลังจากเรื่องราวมากมายที่ถาโถมเข้ามาในวันนี้ ในที่สุดผมก็ได้กลับมานอนพักในห้องอันแสนอบอุ่นของผมเสียที ผมอาบน้ำและเข้านอน ในที่สุดเราก็ได้นอนพักเสียทีนะ ผมพูดยังไม่ทันขาดคำ เสียงเดิมแม่งก็ดังขึ้นมาอีกแล้ว แต่ในครั้งนี้ผมเลือกที่จะไม่สนใจ และผมก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นี้ให้เร็วที่สุด ในวันรุ่งขึ้น ผมก็ต้องผงะและร้องลั่น เมื่อผมเปิดประตูออกมา และพบกับส่วนหัวของเธอที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังหาไม่เจอ วางอยู่ตรงหน้าห้องของผมเอง
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ